สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ อ่าพบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับพี่ๆอ่าวันนี้ผมก็จะนำพระสายบ้านนะครับ เกจิแถบบ้านชุมชนของผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็เผยแพร่บารมีนะครับ แล้วก็ แบ่งปันศรัทธากันนะครับอ่าถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับอ่าช่องทางการติดต่อคลิปของผมนะครับ ถ้าอยากคุยกับผมก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับ เป็นเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมได้ก็ add add กันเข้ามาคุยกันได้นะครับพี่ๆวันนี้ผมจะขอเสนอพระสายเหนียวนะครับอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้านหน้านี้เป็นพระเป็นเหรียญตะกรุดนะครับเหรียญตะกรุดครบชุดเลยนะครับของอ่าหลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโลนะครับวัดป่าประชานิมิตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งหลวงพ่อสุพัฒน์นี้ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เจียมนะครับแห่งวัดอินทรสุการามนะครับซึ่งหลวงปู่เจียมนั้นเป็นต้นตำรับผู้สร้าง คนแรกๆพระองค์แรกๆที่สร้างเหรียญตะกรุดลักษณะนี้นะครับซึ่งผมผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเป็นรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็มีพี่ๆ หนึ่งพัน คนเข้ามารับชมแล้วผมกราบขอบพระคุณมากนะครับอ่า นะครับ เชื่อว่าพุทธคุณนั้นจะเน้นในทางแคล้วคลาดคงกระพันนะครับอ่าสายทหารเนี่ยจะทราบกันดีนะครับจะเป็นลักษณะจะเป็นลักษณะเชือกนะครับเป็นลักษณะเชือกที่สำหรับห้อยคอนะครับจะมีตะกรุดคู่นะครับเป็นแผ่นปั๊มเป็นตะกรุดคู่แล้วก็เป็นเหรียญของท่านนะครับ เหรียญด้านหลังนี้จะเป็นเหรียญรูปฝ่ามือนะครับอ่าจะบอกว่าวัดป่าประชานิมิตรนะครับรุ่นเจดีย์อติสโยนะครับเจดีย์อติสโยนี่ก็คือเจดีย์ของหลวงปู่เจียมซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านนะครับอ่านะครับอันนี้จะเป็นรูปของท่านคือหลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโลส่วนด้านนี้จะเป็นพระร่วงครับพระร่วงที่เป็นหล่อขึ้นเองที่วัดเลยนะครับก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับก็หล่อเองที่วัดซึ่งพระของท่านทุกองค์ทุกชิ้นเนี่ยทำจากวัดสร้างจากวัดนะครับสร้างมาเพื่อให้ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับให้ทหารชายแดนนะครับในการห้อยพกพาอาราธนาติดตัวนะครับอ่า คือ หากย้อนกลับไปช่วงราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับที่มีการสู้รบกันแถบชายแดน ไทยแล้วก็กัมพูชานะครับก็นักข่าวนะครับพี่ๆมีนักข่าวชื่อดังท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ พี่ถาปณีนะครับถาปณีเอียดศรีชัยก็ได้แขวน สร้อยตะกรุดของหลวงพ่อสุพัฒน์นี่แหละนะครับในตอนออกทำข่าวตอนนั้นนะครับผมยังจำภาพได้นะครับตอนนั้นคุณกิติก็สัมภาษณ์นะครับคุณถาปณีก็ควักวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุพัฒน์ออกมานะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นอ่า ยังไงล่ะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าทหารนะครับอ่าส่วนใหญ่ทหารจะใช้กันนะครับเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงเกี่ยวกับแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ นะครับพี่ๆนะครับเป็นสร้อยตะกรุดนะครับพี่ๆนี่ครับนี่นะครับเป็นตะกรุดนะครับ เป็นเชือกอย่างนี้นะครับอ่านะครับ ปัจจุบันท่านก็ยังดำรงธาตุขันอยู่นะครับ หลวงพ่อสุพัฒน์ก็หากใครผ่านไปผ่านมาแถบจังหวัดอุบลราชธานีก็สามารถเข้าไปกราบท่านได้นะครับ แล้วก็ไปขอวัตถุมงคลของท่านได้นะครับ หรือจะเช่าบูชาจากผมก็ได้นะครับ เส้นนี้ผมก็เปิดแบ่งปันให้ ให้มาบูชากับผมก็ได้นะครับสำหรับเส้นนี้นะครับพี่ๆถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับพี่ๆตามเบอร์โทรติดต่อของผมก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ก็แอดกันเข้ามาได้นะครับ มาพูดคุยได้ถ้าชอบนะครับพี่ๆถ้ามีพี่ท่านไหนชอบนะครับสร้อยเส้นนี้นะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ รับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนเหมือนเดิมนะครับ อ่ารับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะนะครับอ่าอันนี้จะเป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ ตะกรุดลูกปืนสองแล้วก็มีพระร่วงหนึ่งแล้วก็มีเหรียญหนึ่งแล้วก็ตะกรุดคู่นะครับ ครบชุดเลยนะครับ ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายละเอียดก็ลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับพี่ๆโอเคนะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับพุทธคุณแคล้วคลาดคงกระพันครับนี่นะครับ <laughs> ประสบการณ์มีมากมายนะครับพี่ๆนะหลวงพ่อสุพัฒน์นะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่นะครับ โอเคนะครับพี่ๆอย่างนั้นผมขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เข้ามาชมแล้วเนี่ยฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เป็นสมาชิกร่วมกันนะครับพี่ๆยังไงพี่ๆท่านไหนที่บูชาพระกับผมไปแล้ว ผมขอกราบขอบพระคุณมากนะครับกราบขอบพระคุณมาก โอเคครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ